ถ้าไม่มีการอวดไม่มีการโชว์ไม่มีการข่มเนี่ย <coughs> มนุษย์จะอยู่สุข แต่ถ้าอวดเนี่ยจะหาความสุขไม่ได้ โชว์ก็หาความสุขไม่ได้ข่มก็หาความสุขไม่ได้ อวดโชว์ข่มเนี่ยไม่มีความสุข เพราะไม่จริงใจ ทำอะไรก็จะอวด ทำบุญทำทานก็จะอวดสร้างบ้านก็จะอวดมีรถก็จะอวด เอาทองหยองใส่ตัวก็จะอวด นายกก็จะอวดว่าวัคซีนเพราะผลงานของฉัน หนูก็จะอวดว่าผลงานของฉันอยากจะอวดทั้งที่ก็ไม่มีของจะอวดแต่มันอยากจะอวด อยากจะอวดนี่มันเป็นตัณหา คราวนี้มันก็นำความเดือดร้อนให้ตัวมันเองและคนอื่นด้วยคนอยากอวดเขานี่น่ะ ไม่ได้มีจิตเป็นกุศลอะไรเลย อยากให้เขาว่าดีอยากอวดเขา พอเขาไม่ว่าไม่ดีเขาตินิดเดียวน้อยใจทำดีไม่ได้ดี โอ้ยเองทำดีจะตายไม่ชมเองเลยไม่ให้กำลังใจคนทำงานเลยก็มันทำอวดจะไปชมมันได้ไง คนทำอวด ยังต้องการคำชม แต่คนทำไม่อวดทำเพื่อบริสุทธิ์เขาไม่ต้องการคำชมจากใคร เขาจะทำเพื่อ ละตัวถือตัวของเขาละความตระหนี่รักความเห็นแก่ตัวไม่อยากได้หน้าได้ตาได้ชื่อได้เสียง แต่ถ้าคนทำอวด มันจะมีตัวที่ได้และเสีย ถ้ามีคนชมฉันฉันก็จะมีกำลังใจมีขวัญว่า อันนี้มันคืออยากได้มันอยากได้คือไม่บริสุทธิ์ ถ้าทำเขาไม่อยากได้หน้าได้ตาไม่อยากได้ลาภยศสรรเสริญ อันนี้คือทำบริสุทธิ์ไม่อวดใคร ทำปกติ ที่ทำได้ทำดีก็เป็นปกติไม่อยากอวดใครไม่อยากให้ใครชมไม่อยากให้ใครว่าดีแล้วไม่ต้องการเสียงจากคน ต้องการจะละ ความยึดถือตัวตนของตน อันนี้คือทำโดยไม่อวดใคร แต่มนุษย์จะทำไม่อวดไม่ได้ <coughs> ต้องทำอวด แม้ทำบ้านก็ต้องอวดมีรถก็ต้องอวด มีทองมีนาฬิกามีเสื้อผ้าก็อวด ถ้าอวดแล้วมันไม่เหลืออะไรแล้ว มันเอาอวดไปแล้ว มันเลยไม่บริสุทธิ์เพราะทำอวด ที่ว่าคนในโลกที่ว่าทำดีไม่ดีได้ดีเนี่ยเคยได้ยิน ทำดีไม่ได้ดีไม่ต้องทำมันหรอก คนที่ทำนั้นไม่ใช่ดีแต่ทำอวดคน ทำกลัวเขาตำหนิติเตียน ทำเพราะอยากให้เขาว่าดีทำเพราะการข่มคนอื่นทำต้องการจะโชว์ ทำโชว์ อยากจะโชว์เขา ว่าเรามี อยากจะข่มเขาว่าเราเหนือกว่า ไอ้ตัวเหล่านี้เนี่ยมันจะ ไปหมดเลย อยากจะโชว์เห็นไหมเราเห็นฉีดวัคซีนก็โชว์ฉันฉีดแล้วจ้าฉีดเห็นหน้าถีบจริงๆนายกก็หน้าถีบ รัฐมนตรีก็หน้าถีบไอ้คนจนเงาะก็ไม่ได้สักที น้ำลายยืดยืดอยู่ ก็มันทำเพื่ออวดทำเพื่อโชว์ทำเพื่อข่ม ดาราก็ทำข่มเขาอยากอวดเขาคนเราก็ไม่รู้ว่าจิตของคนทำมันคืออะไร เหมือนว่าจะชักจูงให้คนมาทำไม่ใช่หรอก ไม่ใช่ชักจูงอ่ะ ไม่ใช่แรงบันดาลใจหรอกทุกคนเขาอยากฉีดทั้งนั้นแต่เขาไม่มีโอกาส แต่ว่าคนทำนั่นคืออยากอวดอยากโชว์ออกสื่อ ออกโทรทัศน์ ออกไอ้ที่โทรศัพท์อะไรคือเขาดูกันนั่นน่ะออกวิทยุออกหนังสือพิมพ์ อยากโชว์ไหมนั่น มีรูปอยากอวดอยากโชว์ไหมอยากให้เขาว่าดีไหม อยากข่มเขาไหม แต่คนเขาไม่ได้ดูจิต คนเขารู้จากจิตเขาจะมองอ๋อไอ้นี่ขี้อวดไอ้นี่อยากโชว์ไอ้นี่อยากให้เขาว่าดี อยากปรากฏตัวน่ะอยากให้เขานับถือ เลยบริสุทธิ์ไหมเขานี่ อันนี้ที่ชัดเจนก็คือฉีดวัคซีนเนี่ยอยากอวดกันแท้ๆถ่ายรูปกันแท้ๆโชว์กันแท้ๆอยากให้เขาว่าดีแท้ๆดูดิมันอยากอวด คนอื่นยังเพราะว่าคนใหญ่ๆเนี่ยแล้วก็ยังบอกว่าใช่ๆคนอื่นเขาจะเดี๋ยวแรงบันดาลเนี่ยมาฉีดไม่ใช่หรอก มันอยากอวด มันอยากโชว์มันอยากข่ม ไอ้สามตัวนี้จิตมันไม่บริสุทธิ์แล้ว จิตอยากอวดคืออยากได้หน้าได้ตา อยากโชว์อยากให้เขาว่าดี อยากข่ม กูฉีดแล้วนะเว้ยมึงได้อย่างมันก็ไปเกิดกดดันไอ้พวกคนที่ไม่ได้ฉีดเพราะไม่เขาไม่มีโอกาสมันไปบีบบังคับเขายังไม่รู้อีก ไปมองแต่ในมุมเดียวว่าจะได้แรงบันดาลใจให้คนอื่นมาไม่ใช่ มันเป็นการไปข่มเขาเหมือนคนมีเนี่ย มีเงิน แล้วไปข่มเขามีบ้านไปข่มเขา มีทองไปข่มเขามีรถไปข่มเขา มีอะไรไปข่มเขานี่เขาเกลียดนะ อย่าคิดว่าดีนะ ถ้าเขาไม่ริษยาเขาก็เกลียดชัง เพราะคนมีเขาจะทำแบบสงบเสงี่ยมโชว์เขาจะฉีดสงบเสงี่ยม เขาจะไม่อยากอวดใคร ไม่อยากโชว์ใครไม่อยากข่มใคร มีก็เหมือนกันเขาไม่อยากอวดคนไม่อยากข่มคนไม่อยากโชว์คน ไม่อยากให้ใครมางึดใจอัศจรรย์ ถ้าทำแบบสมถะเรียบง่าย แล้วดูเรียบร้อย มีมารยาทเพราะนั้นถ้าสังคมเราไม่เคยสังเกตและไม่เคยระวังกันเนี่ย มันเป็นการที่จิตอกุศลเกิดทันทีเลยอกุศลคืออยากอวด อกุศลคืออยากโชว์อกุศลคืออยากข่ม เอาไว้ข่มคนมีไว้ข่มคน ฉีดไว้ข่มคนรวยไว้ข่มคน แล้วไปข่มเขานี่น่ะ จิตมันเป็นกุศลหรืออกุศลน่ะ อยากอวดเขาผลงานของฉันฉันสามารถฉันเป็นรัฐมนตรีฉันเป็นนายกฉันสามารถทำได้ นี่ก็อยากอวด และอยากข่มอยากโชว์ จิตมันอกุศลทั้งนั้นไม่บริสุทธิ์ทั้งนั้นสกปรกทั้งหมด จิตที่สกปรกแบบนี้มันจะหวั่นไหวตลอดเวลาต้องการเสียงต้องการให้เขายกย่องนับถือ ต้องการให้คนว่าดีจิตมันจะไม่มีความสุขเลย มันจะสุขไม่ได้เพราะมันต้องการอยากอวดอยากข่มอยากโชว์คน จิตเราทุกคนน่ะถ้าเกิดมีสามตัวนี้ท่านอย่าหวังมีความสุข อยากโชว์เขาใช่ไหมท่านก็จะต้องหาโชว์ตลอดเวลา หาอะไรโชว์มั่ง มีอะไรโชว์บ้างมีบ้านก็โชว์มีรถก็โชว์มีลูกก็โชว์มีร้านก็โชว์มีเงินก็โชว์มีทองก็โชว์มีเสื้อผ้าก็โชว์มีหน้ามีตาก็โชว์ก็อวด อยากโชว์เขาแต่มีความบริสุทธิ์ไหมไม่มี ชีวิตเขาจะอยู่ด้วยการโชว์อย่างเดียวเลยเห็นไหมผู้หญิงอ่ะ ที่ในหนังสือพิมพ์มันไม่บ่อย มันอยากโชว์หอยมันเห็นไหมโชว์นมมันโชว์หอยมันน่ะ มันก็นุ่งปลิ้น แทบหลุด ของอีเม่แทบหลุดลุยออกมามันรู้ยักอายไหมหนาหนาหนาด้านไหมอยากโชว์ไหม เห็นไหมอยากโชว์ไหมบางคนไม่มีอะไรจะโชว์มีหอยอย่างเดียวไว้จะโชว์เขามีนมมีหอยไว้ แล้วหนาด้านหนาทนไหมอายไหมไม่อาย คนหน้าหนาหน้าด้านหน้าทนก็ทำไปสิ ไอ้คนดูมันไม่ดูหลายอย่างเลยไอ้ดูมันเกิดรามกกระเปรตจิตมันเกิดราคะมันไม่มีรู้มีมันก็เบี้ยวข่มขืนเด็กกระทำชำเราเด็ก แล้วการที่โชว์แบบนั้นมันทำลายสังคมไหม มันทำลายศักดิ์ศรีตัวเองหน้าด้านไหมเห็นไหมอยากอวดอยากโชว์ อยากอวดเนื้ออยากอวดหนังปกติของอย่างนี้มันอวดไม่ได้ ต้องให้ผัวมันดูคนเดียวแต่นี่มันไม่อยากให้ผัวมันดูมันก็เที่ยวโชว์คนทั้งประเทศเลยทั้งโลกเลย เพราะอะไรมันมีหอยไว้โชว์ไว้อวด บริสุทธิ์ไหมจิตมันน่ะ จิตมันมีราคะไหมและจิตคนดูมีราคะไหมถ้าดูเกิดไม่มีราคะมันไม่ได้ไปเอาอีกคนโชว์มันก็เที่ยวไปเอา ข่มขืนเด็ก คนเฒ่าคนแก่มันก็เอาเกิดอารมณ์ขึ้นมาแล้วคนผู้ชายบางคนที่มันข่มใจไม่ได้ แล้วคนที่มันอวดมันรู้ไหม มันรู้ไหมผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นแก่สังคมที่วิบัติ มันรู้จักไหมว่าจะเกิดทำลายสังคม ทำร้ายสังคมให้เกิดสังคมเสื่อมทรามสังคมหน้าด้านสังคมหน้าหนาเพราะอวดเพราะโชว์ และสิ่งเหล่านี้ควรอวดควรโชว์หรือ เขาเก็บไว้ยังไงอ่ะ สตรีย่อมเก็บ อวัยวะเพศไว้ในที่มุงที่บังที่มิดชิดถึงจะมีค่า ถ้าเอามาโชว์ยังมีคำเหมือนหมาเนี่ยหมามันเปิดที่มัน ห้อยมันน่ะงามไหมดูดีไหมหมา วัวควายน่ะเคยเห็นไหมมันนุ่งผ้าไหม เป็นลัทธิหมาลัทธิโควัวควายอ่ะเนี่ยอยากโชว์เห็นไหม แล้วคราวนี้โชว์ก็เลยเป็นลัทธิของสัตว์ไปเลย และสัตว์ที่ดูมันดูหลายพวกเนี่ย ไอ้ดูที่มีศีลไม่มีหรอกที่ดูแล้วมีศิลปะอ๋อนะเขารูปร่างเขามีศิลปะเนาะมีรูปร่างดูดีเนาะผู้หญิงมันไม่มีอ่ะ ดูก็ดอกแข็งทั้งนั้น ว่าตรงๆซะ แล้วคราวนี้เกิดมันไม่มีลูกมีเมียมันเรียกไปข่มขืนเขาก็รับผิดชอบสังคมไหมอีนั่น มารับผิดชอบไหมที่อวดที่โชว์บ้าๆนั่น เห็นหรือยังเราว่าสิ่งที่เราดูประจำแต่เราไม่เคยเอาธรรมะไปจับ ว่ามันทำเพราะอะไร ทำเพราะอยากอวดหอย แล้วคนไปดูแล้วเกิดราคะ แล้วทำให้สังคมซาม จิตก็หมกมุ่นอยู่กับเรื่องอย่างนี้ ผู้ชายก็หมกมุ่นอยู่กับเรื่องเดียวผู้หญิงก็หมกมุ่นอยู่เรื่องเดียวเพื่อจะชวดจะโชว์เขาเพื่อให้เขามาเอากูเนอร์มาเอากูเนอร์ว่ะ เอาทำไมโชว์เพื่ออยากให้เขาเอามันจะโชว์ทำไม ไม่อวดอวดทำไม เอาไว้ข่มมารูปร่างมึงนะอ้วนตุตะของกูเว้ยกิ่วเว้ยโค้งเว้ยนูนเว้ยโหนกเว้ยว่ะ เพื่ออะไรเพื่อเอาไปข่มอ้วนๆใช่ไหมอีกคนอ้วนๆเงาะตุตะโอ้หุ่นตุตะ นมก็ท้องก็อันเดียวกันขาก็ไม่มีเอวก็ไม่มีเงาะก็เกิดปมด้อยไหม ไปข่มเขาไหมไปข่มยายอ้วนไปอมยายขอมดำไหม เห็นไหมไปข่มอยากอวดอยากข่มอยากโชว์ไหม แล้วดีไหมจิตอกุศลไหมหรือกุศลกุศลจ๊ะ <laughs> ก็อย่าลองคิดดูดิ ลองหัดคิดแล้วจะรู้ว่าโชว์อวดข่มเนี่ยไอ้ตัวเลวหรือดี ไปทำอย่างนั้นนะถ้าลูกแล้วเมียแก เมียเรา ลูกเราไปทำงั้นน่าดูไหมจ๊ะ ลองนึกถึงบ้างสิว่ามันทำลายไหมพ่อแม่เราอย่างเราเป็นพ่อเป็นแม่คนเนี่ย อาจารย์เป็นคนวัดคนวาเห็นแล้วก็รับไม่ได้ เพราะสิ่งเหล่านี้มันไปยั่วยุกามารมณ์ และไปโชว์สิ่งเหล่านี้ แล้วไปอวดสิ่งเหล่านี้ไปข่มเพราะไปข่มที่ว่าเนี่ยไปข่มคนที่หุ่นไม่ดีและหุ่นเงาะไม่ดีเงาะก็เสียใจปมด้อยพะนี่ ใจเสียไหมคนที่หุ่นไม่ดีเงาะอ้วนตุตะเห็นแก่กินกินมากตัวอ้วน พุงพุ้ยพุงใหญ่ๆนมยันยันเนี่ยเอวก็ไม่มีขาตุทะพอไปเห็นนางแบบนั้นเงาะ เครียดไหมอิจฉาไหม ริษยาไหม เนี่ยจิตคนเขาดูแล้วเป็นไง ไอ้จิตผู้ชายมันก็ดูแบบหัวแข็ง และผู้หญิงเหล่านี้ดูก็อิจฉา แล้วถึงมาโชว์อวดบางอย่างมันความวิบัติ ให้แก่จิตใจของผู้ดู แล้วควรหรือจะโชว์ควรหรือจะอวด เห็นไหมหยาบๆไหมเนี่ยแต่พวกเราคิดกันไหม ไม่มีคิด อยากดูซ้ำ เพราะมันตัณหามันก็อยากดูในสิ่งที่มันชอบ แล้วมันไปกระตุ้นให้ตัณหาหนาขึ้นไหม คนที่ยังราคะไม่แรงพอไปดูบ่อยๆบ่อยๆเข้าสะสมรูป เด็กเล็กๆอ่ะ เด็กน้อยอายุ16 17 13 14เนี่ย ที่ว่าตำรวจมันจับไปภาพเด็กๆล่ะ มันก็หมกมุ่นอยู่สิ่งเหล่านี้ใช่ไหมจะมานำมาหากินอะไรได้ไหมเขานี่ จิตมันหมกมุ่นอยู่อย่างนั้นแล้วศีลธรรมมันเจริญไหมจ๊ะ มันไม่เหลืออะไรแล้วสังคมไทยมันมี3ตัวเนี่ยอวดโชว์ข่ม มีอะไรก็จะอวดมีอะไรจะโชว์มีอะไรจะข่ม ขนาดมีวัดมันยังอวดเขาแหละ อวดอะไรอวดวัดกูสวย คนรวยๆเขาวัดกู นะ ข่มเขาว่าวัดมึงกระจอกสู่วัดกูมันขนาดวัดมันก็ยังอวดยังข่มยังโชว์เลยมียศก็ หลวงพ่อวัดกูน่ะเป็นเจ้าคุณเป็นสมเด็จแล้วนะเว้ยยังอวดยังข่มเลยยังโชว์ตาลปัตรเลย ศาสนานี่ก็ยังอวดยังโชว์ยังข่ม ซุ้มประตูน่ะอวดเขาไหม เมรุเผาผีอวดเขาไหมศาลาอวดเขาไหมโบสถ์อวดเขาไหมเจดีย์อวดเขาไหมพุทธรูปอวดเขาไหม ศาสนาก็ยังมีไว้อวดไว้โชว์ไว้ข่ม ดูสิ แล้วจะเหลืออะไรล่ะท่านทั้งหลายเอ่ย ไอ้สามตัวนี่มันยิ่งใหญ่มาก เห็นไหมขณะในวัดวาศาสนามันยังแอบเข้ามาเลยกิเลสตัวนี้มันเป็นเครื่องเศร้าหมองจิต อย่างตามวัดนี่อวดวัด อวดศาลาอวดโบสถ์อวดเจดีย์อวดกำแพงวัดอวดเมรุอวด ห้องขี้ห้องเยี่ยว นั่นนะ อวดโลครัว อวดพุทธรูปใหญ่ อวดรูปหล่อใหญ่ มันก็ไปอวดไปโชว์ แล้วไปข่มเขาเขานี่ไอ้วัดอื่นไม่มีก็อิจฉาเนี่ย บ้านก็เหมือนกันเลย ผมมีแต่มีบ้านอวดเขาไม่ให้ไว้อยู่ อวดเขาลูกเขยเอาไว้อวดเนาะ แต่แสนไว้อวดไหม อวดเลยเขามาดูโป้ ของแกนี่นี่โป้ ของแกนี่โป้เนี่ย ไอ้พวกก็อยากไอ้โลงก็อยากเขานี่ เป็นเปรตทั้งตาแสนเป็นเปรตทั้งไอ้โลงอยาก เห็นไหมว่าอยากมันทำตัณหาให้เกิดขึ้นในใจใคร อวดนี่มันทำไปข่ม มันทำไปโชว์ เห็นไหมอวดโชว์ข่ม แล้วมันทำลายศีลธรรมไหมมันทำลายให้คนเป็นหนี้เป็นสินไหมทำลายไหมคนนี้อยากมีเนี่ยคนอยากมี อยากมี มีเพื่อจะอวดมีเพื่อจะโชว์มือเพื่อจะข่มเห็นไหม มีทุกวันนี้เราไม่ได้มีเพื่อละอะไรนะมีเพื่ออวดเพื่อโชว์เพื่อข่มเขานะ ไม่ได้มีเพื่อสบายอะไรเลยที่ทำไมคนมีถึงไม่มีความสุข มีเพื่อจะมาเหนือใครไง มีจะให้มันโชว์ให้มัน มากกว่าใครไงในโลกนี้ใครก็สู้เราไม่ได้ เห็นไหม มีบ้านมีรถก็อวดก็โชว์มีลูกก็ยังอวดยังโชว์เลย ลูกฉันนะจบสูงนะเรียนจบนะทำงานสูงนะมันได้ผัวอย่างดีนะได้เมียอย่างดีนะอวดไหมโชว์ไหมข่มไหม ถ้าเกิดมีปมด้อยขึ้นมาไม่ดีไม่มาข่มแต่เอง มัน เห็นไหมทุกอย่างนะไม่เนี่ยจัดแต่งงานกันมันแต่งเอาไว้โชว์ไว้อวดไว้ข่มเขา จัดงานใหญ่ๆงานศพพ่อแม่ก็ยังไม่แขกมาหลายเนาะพวงหลีดหลายเนาะโลงเขางามเนาะเมรุเขาก็งามเนาะ แถมไฟพระราชทานอีกเนาะว้า เอาไว้อวดเขาไหมนั่นไฟพระราชทานนั่นเอาไว้ข่มเขาไหมนั่นเอาไว้โชว์เขาไหมนั่นน่ะ ดูดิดูดิท่านทั้งหลายว่าไอ้บ้าสามตัวนี่มันทำให้คนบ้าขนาดตายก็ยังไปอวดไปโชว์ไปข่มอีก แม่ จัดงานศพโอ้ยจัดเอา อะไรอะไรดังๆมาตึ้งตึ้งอวดเขาอีกโชว์เขาอีกข่มเขาอีกดูเถอะวะดูเถอะวะ ไอ้ที่ว่าอาจารย์พูดเล่นนี่ หือ มันบ้าหมดแนวไหมนี่นะ แนวบ้านี่ด่าสามตัวมันนี่แหละ แล้วใครรู้ไหมว่าไอ้สามตัวมันตัวที่ทำให้โลกบ้า สังคมบ้า ไอ้สามตัวอวดโชว์ข่มเนี่ย เราไม่เคยคิดเลยว่ามันจะทำหน้าที่แรงขนาดนี้ กินก็ยังกินโชว์เขาเลยอวดเขาเลยข่มเขาเลย กินร้านอาหารใหญ่ๆโชว์เขาทั้งนั้นขี้เหม็นเหมือนกันนั่นแหละ จะโชว์เขาว่าฉันนะเว้ย ถ่ายลงในโทรศัพท์เฟซบุ๊กเอามาดูที่ฉันกินอย่างดีมีระดับอ่ะที่ตอนขี่ทำไมไม่ดูมาถ่ายออกมาเบิ่งนี่เนอะมีระดับเนอะไข่ปลาคาเวียเนอะว่าไงเนี่ย <laughs> ก็อยากอวดเขากินก็อวด ทำก็อวดอะไรก็อวดโชว์เขาข่มเขา โลกเลยหนาขึ้นที่คนหาความสุขไม่ได้เพราะไอ้สามตัวนี่แหละ มันมาสามตัวเลยเชือกสามเกลียวอวดโชว์ข่ม ถ้าใครอยู่กับมันทำกับมันให้มันทำเนี่ยไม่มีความสุข อวด ถ้าเขาไม่เห็นดีเขาไม่ชม ก็น้อยใจ โชว์ ถ้าคนเขาไม่ชมเขาไม่ยกย่องก็น้อยใจ ข่ม พอไปเหยียบหยามเขาเขาสวนขึ้นมาก็น้อยใจ เห็นไหมใจมันจะอยู่สุขได้ไงเพราะมันมีอยู่บ้าสามตัวมันเนี่ยวิ่งรำรำจูงจมูกวิ่ง สามตัวเนี่ยคนวิ่งตามมันจะมีความสุขไม่ได้ ถ้าฆ่าสามตัวนี้ตายได้คนก็ไม่ต้องอวดใครไม่ต้องโชว์ใครไม่ต้องข่มใคร กินก็ไม่อวดไปโชว์ไม่ข่มอยู่ก็ไม่อวดไม่โชว์ไม่ข่มทำก็ไม่อวดไม่โชว์ไม่ข่มมีก็ไม่อวดไม่โชว์ไม่ข่มโอ้ยมันสบายสิตาย มีอะไรก็สบายหมด สบายตรงไม่ต้องอวดใคร มีก็ไม่อวดใคร ไม่ต้องโชว์ใครไม่ต้องข่มใคร ก็ไม่หวังอะไร มีลูกก็ไม่หวังเอาไปอวดเขาไปโชว์เขาไปข่มเขา มีบ้านมีผัวมีเมียมีรถก็ไม่หวังยังไปอวดเขาไปโชว์เขาไปข่มเขา ไม่อยากอวดให้ใครว่าดี บางคนเขายังไม่ถามเลยรีบถอมเถอะว่า แต่งเท่าไร ลูกแกแต่งเท่าไร เสียเท่าไรชิบหายไปเท่าไรอุบาทไปเท่าไรไม่ว่าเลย <laughs> นี่ทำบุญ ทำบุญก็ยังอวดยังโชว์ยังข่มตามวัดเห็นไหม จัดงานฝังลูกนี่อวดโชว์ข่มได้หลาย เหมือนเจ๊กขายของอะตามวัดก็ ฝังลูกนิมิตได้กำไรเท่าไรข้าวพระสวดเท่าไร เหมือนพ่อค้าค้าขายอยากอวดอยากโชว์อยากข่มเขา วัดเราดังมันโจก็เอานี่ตาแสงก็เอา ฝังลูกนิมิตก็จะอวดเขาโชว์เขาข่มเขา ได้นาเนาะ ว่าอย่างนี้ตาแสนจะเตะเอาไหมเนี่ย ขอโทษนะตาแสนนะ อย่าเตะอาจารย์ ก็พูดเรื่องจริงอ่ะนะไม่มีใครพูดสักทีใครพูดไหม ก็มันเรื่องจริงทำไมพูดแล้วใครจะพูด ถ้าอาจารย์ไม่พูดอาจารย์ก็ ละเว้นปฏิบัติหน้าที่เห็นแล้วไม่พูดเห็นคนผิดไม่พูดถ้าเป็นตำรวจเห็นเขาผิดต่อหน้าต่อตาไม่จับไม่บอกเขา เรียกว่าละเว้นปฏิบัติหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ผู้รักษากฎหมายไม่พูดผู้รักษาธรรม อาจารย์ผู้รักษาธรรม จะต้องพูดอันไหนเป็นธรรมไม่เป็นธรรมถ้าไม่พูด แล้วแมวที่ไหนมันจะพูด พระไม่พูด พระไม่พูดเรื่องความผิดจะไปโชว์โยมคุณโยมคุณโยมดีเหลือเกินนะทำบุญสุนทานนะคุณโยมนะว่างั้นน่ะเลียงั้นน่ะ ไม่ได้บวชมาเลียเว้ย ไม่ได้มีลิ้นไว้เลียมีลิ้นไว้ขัดคนดิขัดเกลาให้เห็นตัวมันหนาหนาตาเร่ออย่างนี้นะ หนาหนาเพราะอวดหนาหนาเพราะโชว์หนาหนาเพราะข่มเนี่ย คัดให้เบาๆแล้วเองจะได้ไม่มีหนาหลาย หน้าเองไม่มีก็จะเหลือแต่ใจที่บริสุทธิ์ผุดผ่องเท่านั้นแหละ ยะถาวาริวาหาปูราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชโต สเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณีโชเตระโสยถาสพพีติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะพิวาทนาสีสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอนุสุขังภะลัง กันนี่เคยได้ยินทียังแต่เสริม
ไม่ นี่